บริษัทไทยเบฟนะครับก็ให้การสนับสนุนกีฬาฟุตบอล เราทำโครงการไอซ่าขึ้นมานะครับ เราก็เลยต้องการที่จะพัฒนากีฬาในหลากหลายมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์เป็นพันธมิตรที่ดีของเรานะครับ เราก็เลยดึงพันธมิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสโมสรฟุตบอลชลบุรีนะครับ รวมทั้งพันธมิตรอื่นๆเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกัน ก็มีการจัดอบรมเนี่ยหลักสูตรครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ เสริมสร้างประสบการณ์พื้นฐาน แล้วก็พัฒนาน้องๆนิสิตในปี หนึ่ง ปี สอง ให้มีการพัฒนาในเชิงฟุตบอลที่ดีขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีเวทีแข่งขันให้เขาพัฒนาผลงานที่ดีขึ้นนะครับสำหรับการแข่งขันด้วยครับ สิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังคืออยากให้น้องๆเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จนะครับ จุดประกายให้กับน้องๆ เก็บเกี่ยวความรู้ แล้วก็อาจจะเติบโตไปในทางใดทางหนึ่งในด้านกีฬาต่อไปในอนาคตนะครับ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา